สวัสดีครับ มื้อนี้แดดร่มลมตกวันศุกร์ครับ จะพาชมหญ้าในสวนนี่ครับ นี่ครับ เกี่ยวออกแล้วแป๊บเดียวมันก็ป่งนำก้นครับ นี่ มื้อเดียวมันขึ้นเป็นสองเส้นสามเส้นสี่เส้น สองมื้อเป็นห้าเส้นสิบเส้น แป๊บเดียวครับ หญ้ากินนี่สีม่วงที่ปลูกอยู่นี่ครับ นี่ ยิ่งหน้าฝนนี่เฮาก็สำบายบ่ได้หดน้ำ มีแต่เกี่ยวให้งัวกินแค่นั้นครับ บ่ต้องไปหาไสเลยตอนนี้ เพราะว่าเฮาปลูกให้มันเพียงพอกับงัวที่เฮาเลี้ยงครับ ยามมื้อแลงนี่แดดอ่อนๆนี่ครับ แนมไปไสก็งามสุดลูกหูลูกตาครับ มันเป็นหญ้าที่ขึ้นเร็ว เกี่ยวแล้วก็ขึ้นนำก้นครับ ยี่สิบมื้อหรือสิบห้ามื้อ ถ้ามันสมบูรณ์เต็มที่ก็สิบห้ามื้อก็ได้เกี่ยวครับ นี่ก็ประมาณยี่สิบมื้อจะครบ วนไปวนมาก็ยี่สิบมื้อพอดีครับ อย่างนี้ครับ พอดีเลยครับ ห้าสิบเส้นขึ้นไป ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเส้น สำหรับผู้มีงัวนะ ต้องเบิ่งครับ ต้องศึกษานำครับ มันดีตรงที่เกี่ยวแล้วเราก็ให้มันกินเลยครับ ตัวนี้สำบาย ไร่กว่าๆครับ กับงัวสามตัวก็พอดีครับ วนถึงรอบมันก็พอดีอีก เกี่ยววนไปวนมาแต่อยู่ในสวนนี่แหละครับ หน้านี่มันก็งามแน่ครับ เพราะมันมีฝน เราต้องเกี่ยวมันทัน เดี๋ยวมันแก่งัวก็สิกินบ่แซ่บ วิตามินก็สิหายไปครับ ให้มันพอดีครับ นี่ เกี่ยวมื้อนี้ สำหรับคนเลี้ยงวัวครับ หญ้าหยังจะเหมาะสมกับพื้นที่เจ้าของก็เลือกเอาครับ เมื่อเราคิดจะเลี้ยงแล้วเราก็ปลูกหญ้าไว้เป็นอาหารให้มันครับ จะได้สำบาย นี่แหละครับ เบิ่งยามมื้อแลงก็แฮ่งงามครับ เขียว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับ